เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะกลายเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วสำหรับทางด้านสาวเบส รักษ์วณีย์ คำสิงห์ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อสมรักคำสิงห์ค่ะที่คุณพ่อเนี่ยมักจะมีคำพูดติดปากว่าลูกของคุณพ่อเนี่ยสวยจริงไม่ได้โม้ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านน้องเบสเนี่ยในตอนนี้ก็เป็นนางเอกเต็มตัวกับทางช่องวันแล้วมีละครหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นตำผีบอกนางฟ้ากรรมกรที่กำลัง on air อยู่ในตอนนี้แถมเจ้าตัวนั้นก็ยังขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวในวัยเพียงแค่20 กว่าๆเท่านั้นเรียกได้ว่าค่ะทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆค่ะแต่ถึงแม้ว่าเรื่องงานของสาวเบสค่ะจะฮอตเปรี้ยงป้างสุดๆเลยในตอนนี้แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักค่ะเจ้าตัวนั้นกลับไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้สาวเบสเองก็ครองตัวเป็นโสดมาได้พักใหญ่แล้วค่ะจะเปิดใจแต่สุดท้ายก็ต้องปิดไปจบสถานะคนคุยไปอย่างน่าเสียดายและล่าสุดค่ะทางด้านสาวเบสได้มาร่วมพูดคุยในรายการรอบวันของช่องวัน 31 โดยในการสัมภาษณ์ค่ะช่วงหนึ่งทางด้านคุณนุ้ยสุจิราเนี่ยก็ได้บอกกับสาวเบสว่าให้ลองเปลี่ยนสเปคตัวเองดูไหมลองมองคนนอกวงการดูซึ่งทางด้านสาวเบสค่ะก็บอกว่าขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของคุณนุ้ยแล้วพร้อมบอกว่าอยากได้แบบพี่ปอนซึ่งเป็นสามีของคุณนุ้ยพร้อมกับทางด้านสาวเบสค่ะก็บอกว่าคุณแม่ซึ่งหมายถึงคุณนุ้ยเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีแฟนเป็นพระเอกแล้วและทางด้านคุณนุ้ยค่ะก็บอกว่าเพิ่งสอนเขาไปเมื่อวานไปตามสืบซิว่าแต่ก่อนเขาเป็นคนยังไงอย่างนุ้ยตามสืบนะเวลาผู้ชายเขาเศร้าเขาเป็นยังไงเขาโกรธเขาเป็นยังไงเพราะเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาแต่งไปต้องมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อีกซึ่งทางด้านแฟนๆค่ะก็เข้ามาชื่นชมกันอย่างมากมายเลยค่ะเมื่อได้ยินคำสอนของทางด้านคุณนุ้ยสุจิราที่สอนทางด้านสาวเบสและบอกว่าคุณนุ้ยเนี่ยรักแล้วก็หวังดีกับทางด้านสาวเบสมากๆค่ะเอาเป็นว่าค่ะงานนี้ก็คงต้องรอลุ้นแล้วค่ะว่าคนใหม่ของคุณเบสเนี่ยจะเป็นใครกันค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว